สวัสดีค่ะ มาพับเหรียญโปรยทานกันค่ะ ขอตั้งชื่อว่าเหรียญโปรยทานดอกไอวี่นะคะ นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ริบบิ้นที่เราใช้นะคะ เป็นริบบิ้นตาระฆังนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์2ค่ะ นี่นะคะ ปกแบบนี้นะคะ ค่ะ ตัดริบบิ้นทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ความยาวที่ตัดอยู่ที่ 35-40 เซนติเมตรนะคะ ตัดให้ปลายแหลมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เพื่อว่าเวลาที่เราสอดพับ มันจะได้สอดง่ายๆนะคะ จับปลายริบบิ้นทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันนะคะ จากนั้นเราก็พับทบพับเข้านะคะ พับทบพับเข้าประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ 9-10 เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ 9-10 เซนติเมตรนะคะ นี่เราวัดให้ดูเลย 10 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ เราก็กดกดบีบๆให้เป็นรอยพับเลยนะคะ จากนั้นเราก็แยกออกมาก่อน 2 เส้นนะคะ ให้ฝั่งทางด้านสั้นอยู่ด้านบนนะคะ ฝั่งด้านยาวให้อยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ ซ้ายมือเส้นที่1 ขวามือเส้นที่2นะคะ เราจะเอาเส้นที่2ฝั่งขวามือไปคล้องเส้นที่1ฝั่งซ้ายมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่3นะคะ มาคล้องเส้นที่2ค่ะ นี่นะคะ คล้องไปแบบนี้ ให้เส้นฝั่งสั้นอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็เส้นที่4นะคะ ฝั่งสั้นสอดเข้ารูเส้นที่1แบบนี้ ให้รอยพับเสมอกับเส้นที่3นะคะ กลับด้านนะคะ เอาฝั่งทางด้านยาวสอดเข้ารูเส้นที่1ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็กลับด้านมาเหมือนเดิม ตอนนี้ก็จะคล้องล็อกกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้แน่นค่ะ แล้วก็ใส่เหรียญนะคะ จากนั้นก็พับปิดเหรียญค่ะ โดยใช้เส้นสั้นนะคะ พับปิดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เส้นสั้นนะคะ พับปิดทับกันไปแบบนี้นะคะ ทับวนไปค่ะ เส้นสุดท้ายก็ทับเส้นที่3 แล้วก็สอดเข้าในรูเส้นแรกนะคะ แล้วก็ดึงดึงบีบๆให้แน่นเลยนะคะ ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเรากลับด้านมาค่ะ มาสอดล็อกอีกรอบนึงนะคะ โดยใช้เส้นสั้นฝั่งขวามือนะคะ สอดล็อกเข้าตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ สอดพับเข้าไปตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ดึงบีบๆให้แน่นเลยนะคะ ทำทั้ง4มุมนะคะ มี4มุม4เส้นนะคะ เฉพาะเส้นสั้นนะคะ ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กลับด้านมาค่ะ เราจะมาเริ่มพับเส้นยาวนะคะ นี่นะคะ เส้นยาวเส้นนี้จับขึ้นมาค่ะ แล้วก็บิดพับไปทางซ้ายมือนะคะ บิดพับไปด้านหลังทางซ้ายมือนะคะ แบบนี้ แล้วก็บิดพับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ม้วนเข้าไปทางขวามือนะคะ แบบนี้ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆเลื่อนปลายริบบิ้นนะคะ มาสอดเข้ารูด้านข้างค่ะ นี่นะคะ สอดเข้ารูด้านข้างตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกตรงกลางนะคะ เราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงแล้วก็จัดให้เข้าที่นะคะ แบบนี้ ได้แบบนี้ หมุนมามุมที่2เหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นบิดพับไปด้านหลังทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้า แล้วก็ม้วนไปทางขวาค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ ค่อยๆเลื่อน อันนี้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆเลื่อนปลายริบบิ้น สอดเข้ารูด้านข้างนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ออกตรงกลางแล้วก็ สอนเนี่ยค่ะลงนะคะ กดไปด้วยดึงไปด้วยหมุนไปด้วยนะคะ ดึงให้แน่นนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราหมุนหมุนน่ะ แล้วพับ เกสรจะได้ไม่เด้งหลุดนะคะเนี่ยค่ะ ทั้งกดทั้งดึงทั้งหมุนนะคะ เมื่อแน่นแล้วเราก็รวบริบบิ้นที่เหลือไว้แล้วก็ ปล่อยมาก่อน1เส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นนี่จับริบบิ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็บิดกลับมาหาเราค่ะ เนี่ยค่ะ บิดพับเข้ามาหาเรา จากนั้นสอดเข้ารูตรงกลางนะคะ นี่นะคะ สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะไปโผล่ออกด้านล่างนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ บางทีนะคะ ปลายมันจะเข้าไปซ่อนข้างในกลีบด้านข้างเราก็เนี่ยค่ะ คอยแกะออกมาด้วยนะคะ นี่นะคะ บางทีจะเข้าไปอยู่ตรงนี้ แล้วก็คอยแกะออกมาด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ดึงแล้วก็จัดกลีบให้เข้าที่นะคะ นี่จะได้แบบนี้ แล้วก็หมุนมามุมที่2นะคะ ปล่อยริบบิ้นมา1เส้น จับริบบิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดพับกลับมาหาเราแบบนี้ จากนั้นก็สอดเข้ารูตรงกลางค่ะ จับขึ้นมา บิดพับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็บิดพับไปด้านหลังนะคะ ทั้งหมด2ครั้งแบบนี้ แล้วเราก็สอดเข้ารูตรงกลางนะคะ รูเดิมที่เราสอด ตัวเกสรตรงกลางเมื่อกี้เลยค่ะ นี่นะคะ สอดเข้าไปใต้กลีบตรงกลางนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นก็ไปโผล่ออกด้านหลังนะคะ จากนั้นเราก็จัดกลีบนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ อย่าเพิ่งดึงแรงนะคะ ระวังริบบิ้นจะยับนะคะ ค่อยๆจัดไปแล้วก็ค่อยๆดึงไปนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมพุ่งๆออกมาแบบนี้นะคะ ก็หมุนมามุมที่2ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ บิดพับไปด้านหลัง1ครั้ง บิดพับไปด้านหลังอีก1ครั้งนะคะ จากนั้นมาสอดเข้ารูตรงกลางด้านหลังกลีบตรงกลางเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไป ตรงนี้ปลายริบบิ้นโผล่ออกด้านล่างนะคะ เราก็ค่อยๆจัดกลีบแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ได้แล้ว2มุมนะคะ อีก2มุมที่เหลือเราก็พับเหมือนเดิมนะคะ พับให้ครบทั้ง4มุม ครบทุกมุมแล้วได้หน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาตัดแต่งริบบิ้นส่วนที่เหลือนี้นะคะ ตรงนี้เราตัดแต่งตามชอบเลยนะคะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานดอกไอวี่นะคะ นี่นะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ไปลองพับลองทำตามดูนะคะ ลายนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ ค่อยๆพับใจเย็นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าทำไม่ทันแล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็กดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะ หรือจะแนะนำคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะลงคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ชมกันเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้ทำมาแค่ 3 สีนะคะ ใช้ริบบิ้นแบบสีเดียว วันนี้ไม่ได้ผสมสีอะไรเลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เพื่อนๆก็ลองนำไปดัดแปลงนำไป ต่อยอดดูนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ